เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งตรวจสอบหลักฐานหลังจากที่เกิดเหตุยิงถล่มและก็ขว้างระเบิดใส่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลบุดีอยู่ที่อำเภอเมืองยะลาครับเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเป็นกลุ่มแนวร่วมในอำเภอกรงปีนังที่เคลื่อนไหวก่อเหตุมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดยะลาพร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ 10 ยะลาเข้าไปตรวจสอบหลักฐานกลางดึกวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุที่คาดว่ามีไม่ต่ำกว่า 20 คนขว้างระเบิดชนิดไปป์บอมแล้วก็ใช้อาวุธสงครามยิงใส่จุดตรวจฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลาจนเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่กว่า 30 นาที จากการตรวจสอบพบอาคารโกดังเกษตรตำบลบุดีถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายใกล้กันพบกระเดื่องระเบิดไปป์บอมรอบฐานปฏิบัติการ 7 ชิ้นแล้วก็พบชิ้นส่วนระเบิดอีก 5 จุดส่วนภายในฐานพบชิ้นส่วนระเบิด 3 จุด พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาบอกว่าเหตุรุนแรงในพื้นที่
เราก็มีการกำชับเพิ่มเติมครับว่าในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ย
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในระยะนี้จังหวัดได้ออกมากำชับโดยตลอดครับโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค
ซึ่ง
4 ส่วนหน้ากำหนดแนวปฏิบัติเอาไว้แล้วทำให้ครั้งนี้ไม่เกิดการสูญเสีย ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุหน่วยงานความมั่นคงคาดว่าเป็นกลุ่มแนวร่วมที่เคยเคลื่อนไหวก่อเหตุในพื้นที่อำเภอกรงปีนังแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ